สวัสดีทุกคนที่นะพบช่องเจ๊จอยซอย8เย้ วันนี้เราก็จะมาสร้างร้านหมูกระทะจะเปาะเปาะหมูกระทะปะเปาะ มาดูชื่อร้านที่ FC ตั้งให้นะคะ คือร้านหมูกระทะแฮปปี้ เดี๋ยวฉะนั้นให้ FC สร้างแล้วก็มิกก็จะช่วย FC สร้างด้วย ไปดูกัน น้องเขาเริ่มตั้งป้ายแล้วนะ เสร็จแล้วก็โอ้คือแบบ น้องไข่มุกเพิ่งเมื่อกี้น้องเพิ่งเข้ามาเลยนะ แล้วก็น้องข้าวหอม น้องไอรินเข้ามา เขาอาจจะไม่ช่วยสร้างแหละ ตอนนี้น้องไข่มุกกับ FC ที่เข้ามาเมื่อกี้ออกจากแมปแล้วนะคะ แล้วคือน้องเขาสร้างตัวให้เรียบร้อยแต่ว่า มันยังไม่หมดเนาะที่จริงลูกค้าอาจจะอยู่ก็ได้เพราะเดี๋ยวเราก็มีไปตั้งป้ายที่กลางเมืองอีกเขาจะได้มาเยอะๆเพราะ ปกติคนก็ไม่มาอยู่แล้ว เราจะมีไปวางพื้นด้วย เดี๋ยววันหน้าสร้างอะไรดีเซเว่นไหม ข้าวหอมบอกว่ากินข้าวก่อนเมื่อกี้ ข้าวหอมบอกพี่แล้ว นี่ก็เป็นประมาณแบบ ตี 12ตอนเที่ยง แม่กินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูกระทะปะโปะหมูกระทะปะปะ เขาขอลบตรงนี้ออกได้ไหม อยากเชิญท่านมาสม คือช่วงนี้ตอนเปิดคลิปแรกๆไม่มีแว่นนะคะ ก็หนูอยากเป็นเด็กเนิร์ดอะทำไงได้ ของเต็มแล้วยัง เอ้า จะกินแล้ว โอ้พี่ทำไม่เสร็จหรอ ที่จริงฉันไม่มีพรีเมียมฉันอยากได้ชิงช้ามาก ไม่มีพรีเมียม เขตจำกัด ขอหมูกระทะเตาเดียว โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน เจ๊จอยซอย8แฮปปี้ เปิดแล้วนะจ๊ะ นี่มีลูกค้าเข้ามาแล้วด้วย คือ FC บอกว่าเขาให้เงินแต่ไม่ได้จริง เอาให้แล้วให้แล้ว ให้แล้วใช่ไหมให้แล้ว นี่ ใครลืมวางใครลืมเปิดกระทะ เออพี่เอง คิดเงิน เซตละ999เอ้ยเซตละ199ร้านหมูกระทะแฮปปี้น้องลืมเกี่ยวเขาเจ๊จอย เดี๋ยวให้น้องคนหนึ่งไปตั้งป้ายก่อนบ้านหลังที่16น้องบอกว่าเน็ตน้องกระตุก บ้าน ทุกคนมีคนป่วนครับ มีคนป่วน ดีนะที่ไม่ได้วางตรงหมูกระทะ อ๋อเข้าใจเขาแล้ว ไหนเขาอยู่ไหนแล้วจะได้น้องปลดแบน น้องบอกว่ามีคนแอบย่องเข้าบ้านคนอื่น มันไปวางเพิ่มใครวางเพิ่มวะ อันนี้เขาไม่ได้ทำนะ คลิปนี้ขอตัวลาไปกับพร้อมการโดนป่วน บ๊ายบาย